ดูผลงานรัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทางรัฐบาลก็ปลื้มกระแสในการจัดงาน VIJIT CHAO PHRAYA 2024 นะครับถือว่าคึกคักมากๆนะครับคาดว่าสร้างรายได้หมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทครับ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ากระแสตอบรับของการจัดงาน VIJIT CHAO PHRAYA 2024 ที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ก็ถือเป็นบิ๊กอีเวนต์สำคัญเลยนะครับภายใต้เทศกาล Thailand Winter Festival 2024 จากความร่วมมือของภาครัฐและพันธมิตรภาคเอกชนครับเพื่อสร้างบรรยากาศและก็สีสันให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแสงไฟและการแสดงทางวัฒนธรรมในยามค่ำคืนก็ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับได้มาร่วมชื่นชมความงดงามของแลนด์มาร์คประเทศไทยริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมและสถาปัตยกรรมสมัยใหม่พร้อมด้วยแสงสีสุดตระการตาครับที่จะมาเพิ่มเสน่ห์ให้กับกรุงเทพมหานครและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะฮะรวมถึงสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการเรืออาหารเรือนำเที่ยวโรงแรมที่พักตลอดจนร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเที่ยวชมตลอดงานนะครับไม่ต่ำกว่า 500,000 คนสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวส่งท้ายปีตั้งเป้าสร้างรายได้หมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทครับ
ครับซึ่งรัฐบาลก็ขอเชิญชวนคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับร่วมงาน VIJIT CHAO PHRAYA 2024 ชมปรากฏการณ์แห่งแสงสีนะครับแล้วก็การประดับไฟ การฉายภาพบนตัวอาคาร การแสดงพลุนะครับเป็นการแล้วก็การแสดงทางวัฒนธรรมนะครับบริเวณสถานที่สำคัญนะครับในริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างยิ่งใหญ่นะครับกับการนะครับร้อยเรื่องราวนะครับของความงามดั่งวิจิตรเจ้าพระยา ในพื้นที่ริมน้ำของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางมาสัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่อัศจรรย์ครับทั้งนี้ครับก็มีการเปิดให้เข้าชมนะครับกิจกรรมของแสงสีที่สวยงามอลังการได้ทุกวันนะครับสำหรับการแสดงไฮไลท์ครับก็จะจัดขึ้นบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับประกอบไปด้วยการแสดงต่างๆ อีกมากมายครับไปจนถึงนะครับ 15 ธันวาคม 2567 ครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โดยสามารถนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook Fanpage ครับวิจิตรเจ้าพระยา 2024 นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยเขาเรียกว่าการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็เทคนิคพิเศษอีกต่างๆ อีกมากมายนะครับแล้วก็จะมีการแสดงพลุนะครับสุดอลังการนะครับในวันที่ 8 13 14 15 ธันวาคม 2567 นะครับจะทำการแสดงในเวลา 19:50 น.ครับ